เลี้ยงนกเด้อจ้ะ เข้าป่าเห็ดโอ่งนกก่อนเนาะจ้ะ บ่ ตอนเช้ามาจั่งมาทักทายกันเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นโอ่งนกจ้ะ นี่จ้ะ ตอนเช้าจั่งมาทักทายกันจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ พอออกเข้ามาก็แจ้งแล้วจ้ะ แต่ว่าเข้าป่ามันหังมืดเนาะจ้ะพี่น้อง ยายเหลียวเห็นอีกดอกหนึ่งตัวนี้ เข้ามามันหังมืดจ้ะพี่น้อง มันอยู่ในป่ามันเลยมืดเนาะจ้ะ ได้ย่างเตะจ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะนี่ จ้ะ เปิดหาเนาะจ้ะพี่น้อง ยายบ่ได้กรีดยางเลยมาแต่เช้าแน่หน่อยหนึ่งเนาะจ้ะมื้อนี้ จ้ะ พี่น้อง จ้ะ เตะเป็นจ้ะพี่น้อง จ้ะ มันเหมือนเดี๋ยวไปเห็นเพิ่นจ้ะพี่น้อง มาแต่นี่ จ้ะ เห็นอีกดอก สองดอก สามดอกจ้ะพี่น้อง ปาดมาเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ ดอกหนึ่ง จ้ะนี่ จ้ะ จ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้า มื้อนี้เลาะเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะจ้า พิกัดเข้าป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลหัวข่า อำเภอบุณฑริกจ้า อยู่พระลานในขันจ้าพี่น้อง มื้อนี้กับเข้าป่าก็แจ้งแล้วล่ะ จะออกมาจากบ้านจ้า แต่ว่ามาเข้าป่ามันมืดเนาะจ้าพี่น้อง มาลุ้นกับยายว่าสิหาเห็ดหยังก่อนเนาะจ้า เริ่มแรกยายก็ว่าสิเข้าหาเห็ดโอ่งนกก่อนเนาะจ้า ดอกแรกแหกหมานจ้ะพี่น้อง มาจ้ะนี่ จ้ะ ดอกหนึ่ง สอง นี่ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ได้สามดอกจ้ะ มาจ้ะ เคลียร์เพิ่นจ้ะ มาจ้ะ นี่อีกสามดอกเนาะจ้ะ โอ้ งามเลยจ้ะพี่น้อง เพิ่นอยู่ห่าง ตกหน้าตกหลังจ้ะพี่น้อง โอ้ย ยายเห็นอีกดอกหนึ่งงามงามจ้ะพี่น้อง ยายก็หาตามฮ่องแล้วจ้ะพี่น้อง ป๊าด คือมางามแท้จ้ะพี่น้อง จ้ะนี่ เข้าป่าโอ่งนกก่อนเนาะจ้ะ จ้ะ มันเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย จะแม่นงาม นี่จ้ะ งามจ้ะพี่น้อง แต่ระยะเห็นอยู่ อันบ่ได้เก็บนะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะนี่ งามจ้ะพี่น้อง จ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะนี่ จ้ะ จ้ะ เพิ่นตีไปเนาะจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะนี่ โอ่งนกจ้ะ จะแม่นดอกอวบเลยเนาะ นี่จ้ะดอกหนึ่ง งามแฮงจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เก็บเห็ดหน้าขาวจ้ะพี่น้อง เข้าดงเห็ดหน้าขาวแล้วเด้อจ้ะ ขาวดินจ้ะ นี่จ้ะ ยายก็ว่าเพิ่นงามอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ขาวดินจ้ะ เผิ้งเขาจ้ะนี่ เผิ้งเขาจ้ะพี่น้อง จ้ะ ว่าบ่ค่อยได้เด็ดตีนเนาะจ้ะ เก็บมะพร้าวจ้ะ มีธุระอยู่จ้ะมื้อนี้ ถึงมะพร้าวก็บ่ค่อยได้เด็ดตีนจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะ มันจะนี่ มันจะนี่ จ้ะ จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เป็นเผิ้งเขาจ้ะ งามจ้ะพี่น้อง มันจะนี่ จ้ะนี่ พอดีคักเด้จ้ะพี่น้อง สองดอกจ้ะพี่น้อง พอดีขนาด แต่ดอกหนึ่ง นี่จ้ะ คักจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เอ้ย น่ะพี่น้อง จ้ะ พอดีก็บ่เห็นเพิ่นจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะ เอ้ย จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเนาะ ยายสิปกมันไว้นะจ้ะ จ้ะพี่น้อง โอ้ย เป็นเงาเลยจ้ะ จ้ะ ปกไว้เนาะจ้ะพี่น้อง เอาน้อยมัน ยายสิปกไว้ ยายจะเปิดให้เบิ่งพี่น้อง มาจากนี่ ม่วนๆ แล้วจ้ะพี่น้อง หมานแล้วจ้ะ มื้อนี้ลูกไผบ่ได้มานำเด้อจ้ะ เพิ่นสิกลับบ้าน สิกลับหัวหินเนาะจ้ะ ยายก็มาผู้เดียว เห็นบ่จ้ะนี่ เฮ้ย เห็นบ่จ้ะพี่น้อง หมานแล้วจ้ะ จ้ะพี่น้อง ย่างไปบ่ได้กะตำเนาะจ้ะ บาดนี้ หมานแล้วจ้ะพี่น้อง นี่บ่จ้ะนี่ หมานแล้วจ้า จ้ะ แต่ว่าแกงได้เด้อจ้ะ บ่ทันเฒ่าเพิ่นบานจ้ะ จ้ะ ไม่ใช่นี่ หมานแล้วจ้ะพี่น้อง หมานแล้ว นี่จ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ หมานแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย จ้ะ ตำเอาหมู่เพิ่นเนาะจ้ะ ถึงบ่หลายกะม่วนแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะนี่ ถึงบ่หลายกะม่วนเด้อจ้า จ้ะ พี่น้อง สรุปผลงานจ้ะพี่น้องป้องปายจ้า จ้ะ ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ หมานอยู่จ้านี่ ตาหน่อยๆ จ้ะ ได้ตาหนึ่งเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า จ้ะ ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ละจ้า